ตอนที่สอง
อุ๊ย
อืม
จะทำอะไรคะ
ไปส่งที่บ้านให้พอไหมครับ วงการละครตอบแทนวงการวิทยุแล้วงั้นก็ถือว่าหายกันนะ แล้วต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมาคอยตามผมต้อยๆแบบนี้อีกโอเค เพราะผมไม่มีวันจัดรายการวิทยุหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้คลานฉันก็จะกลับเอง เฮ้ยนี่เฮ้ยโอ๊ยนี่นี่นี่ปล่อยนะนี่ปล่อยฉันลงไปนะนี่เอ้ย โอ๊ยเฮ้ยนี่บอกให้ปล่อยฉันลงไง นี่คุณจีซูโฮเกลียดขี้หน้าฉันมากเหรอคะทำไมล่ะ หรือเกลียดรายการวิทยุเข้าไส้ทำไมคะ ไม่ชอบใจอะไรนักหนาฮะ
แล้วทำไมผมถึงต้องบอกคุณด้วยล่ะ
นี่ นายน่ะสี่ปีก่อนที่ปาร์ตี้การกุศลนายตั้งใจขัดขาฉันใช่ไหมคิดว่าฉันโง่หรือไงนายพูดยั่วโมโหฉันแล้วก็เอาแต่ชวนทะเลาะ ฉันไปทำอะไรให้นักหนาฮะนี่มีปัญหาอะไรก็พูดออกมาสิฮะ เอ้าโถ่เอ้ย